รดน้ำเสร็จก็มานอนนะครับชีวิตยังดีเหลือเกินหูยดอกไม้ก็สวย สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เดี๋ยวมาเล่นกันต่อนะครับแหมเริ่มเกมก็ฮาเลยนะครับขุดบ้านอยู่นะ <laughs> ก็จะมี quest ใหม่มานะครับก็คือ ให้ไปเก็บเมล็ดพันธุ์พืชของเราเนาะน่าจะเป็นไอ้พวกนี้นะเนาะแต่มันยังไม่โตนะเก็บยังไม่ได้ต้องรอ3วันอันนี้ก็วันที่2เลยนะต้องรออีกวันหนึ่งมั้งหรือ2วันนี่แหละนะ แล้วก็มี quest เปิดรับรางวัลนะครับอ๋อนี่ไง reward อยู่ตรงนี้ทุกคน <laughs> หาตั้งนานนี่ไงกดเคลมครับนี่ไงได้แล้ว อ๋อได้ตังมานะครับตาม quest เราถ้าเรา ไปขายของให้ไม่ใช่ไปเก็บพืชก็น่าจะได้ตัวนี้มาด้วยนะเนี่ยอ๋อมี quest ใหม่มาเรื่อยๆวะนี่ไง โอเคครับนี่ไงผ่านแล้วเหลือแค่ quest ต่อไปก็คือ quest นี้นะครับก็คือรอให้ไอ้นี่มันเติบโตเนาะนี่ ชีวิตทำให้ฉันเติบโตอะไรสักอย่าง <laughs> ช่วงนี้กำลังดัง <laughs> อ่ะโอเคนอนเลยครับ ทำตาม quest นะ เล่นแบบชิวๆอ่ะเดี๋ยวเราจะเล่นตาม quest นะครับมาดูกันซิว่าผมจะเล่นได้ปะ <laughs> โอเค ต่อไปทำอะไรมั่งทำตาม quest นะอ๋อรอเก็บพืชเท่านั้นแหละนะจังหวะนี้ แต่ดูเหมือนว่า เราอาจจะต้องรดน้ำมันนะในวันที่2เนี่ยยังเก็บไม่ได้ รดน้ำครับ เราก็ทำเหมือนเกม Harvest Moon นะก็คือปลูกแล้วก็เข้าไปนอนออกมานะแล้วก็ไอ้นี่นะครับทุกคนน่าจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับมันก็คือหุ่นไล่กานี่ครับทุกคนไอ้นี่นะรดน้ำมันด้วย <laughs> รดทำไมวะ บอกเลยว่าต้องใช้ชีวิตอยู่กับโลกใบนี้อีกนานเอาใครวะเนี่ย มาร์คมาว่ะใช่ไหมไอ้มาร์ค นี่ไอ้มาร์คมาครับมันบอกว่า Good morning กับเรานะครับยังไงต่อมาร์คพูดมาให้หมด <laughs> คุณเป็นชาวนาไหมใช่ไหมใช่ชาวนาที่ไหนผมชาวไร่อันเดียวกันปะเนี่ย ฉันมาที่นี่เพื่อให้ข้อมูลบางอย่างแก่คุณให้อะไรวะ ให้กล้วยไม่น่าใช่นะถ้ำทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของที่นี่เปิดให้บริการแล้วนะมันก็อยู่ใกล้ๆก่อนที่จะเลยป่ามานิดนึง เมื่อคุณเห็น แจ็คลันอะไรสักอย่างนะให้ไปทางซ้ายเหรอ ตามทาง นี่ แล้วมันปิดแล้วเหรออะไรวะเนี่ย ถามมันเลยแล้วกันมันบอกว่าไง ใช่มันปิดแล้วแต่ตอนนี้เปิดแล้วอ๋อ ถ้าจำไม่ผิดคลิปก่อนผมน่าจะวิ่งไปใช่ไหมตรงถ้ำนะแล้วมันบอกว่าปิดเนาะแต่ตอนนี้มันเปิดแล้วนะครับอ๋อโอเคโอเค คุณจำได้ใช่ไหมสิ่งที่ผมพูดโอ้ยจำได้สิโธ่คุณไม่ใช่ หัวปลาทองขนาดนั้น โอเคโอเค คุณเข้าไปให้สุดถ้ำเลยนะ ก็คือการขุดลงไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะเป็นชั้นๆมั้งคิดว่านะครับ นี่ คุณสามารถเดินปลอดภัยได้เลยนะ ไม่มีสัตว์ประหลาดอะไรเลยนะจ๊ะ นี่ฉันจัดการให้มันหมดแล้วกลายเป็นตุ๊ดไปแล้ว แต่ อย่าไปลึกเกินไปนะ ชาวสวนที่ไปลึกเกินขนาดนั้น เราอาจจะช่วยพวกเขาไม่ได้นะ บางทีมันอาจจะมี monster ก็ได้นะ พวก dragon ดาแกนอะไรอย่างงี้ โอ้ มีมังกรด้วยเหรอ นี่ ถ้าคุณอยากรู้อะไรมากกว่านี้ก็ถามคีระได้เลย ใครชื่อคีระเนี่ย ผมรู้จักแต่แอล <laughs> โอเค เหมือนจะเสียเวลานะมาคุยกับไอ้หมอนี่ อ้าว เสียเวลาตรงไหนวะ มันแนะนำให้เราไปถ้ำนะครับ ผมว่าเรานอนอีกคืนนึงนะ แล้วก็ไปที่ถ้ำพวกนี้ดีกว่านะ เราจะทำไปทีละ quest นะ เดี๋ยวจะงง นี่ไงมันบอกว่า ถ้าน้ำหมดเนาะก็ไปเติมได้นะ ในฟาร์มคุณมีน้ำอยู่ อุ้ย เสียงโคตรเท่ว่ะ เท่ตรงไหนวะ นี่ไง โอเค กดจ็อกเข้าให้แล้ว รดน้ำเสร็จก็มานอนนะครับ ชีวิตช่างดีเหลือเกิน หูย ดอกไม้โคตรสวย มาครับ น่าจะเก็บได้แล้วมั้งเนี่ย นี่ไง เก็บได้แล้วทุกคน โอเค อ๋อ ไอ้ที่เราเก็บมาก็คือ หัวผักกาดนะครับทุกคนนะ หัวผักกาด หัวผักกาด โอเคจ้ะ มาแล้วก็เป็นดอกเดลี่นะครับทุกคนนะ ไป โอเค โอเค นี่ไงเราทำเสร็จแล้วก็ได้ reward มานะครับ เอา quest หมดว่ะ ถ้างั้นเชียวแสดงว่าเกมนี้มันมีแค่นี้แหละนะ หลังจากนี้เราก็ต้องไปผจญภัยเองมั้งเนี่ย ดูทรงแล้ว ต่อไปครับทุกคนเราจะไปที่ ไปที่ไหนวะลืมแล้ว ไปที่ forest นี่ไง โอเค เขาบอกว่า forest เลย forest ไปหรือว่าเลยป่าไปมันก็จะกลายเป็นถ้ำนะครับ นี่ไปดูกันครับ อ้าวไม่ใช่ เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ไม่เคยเห็น โอ้เป็น shop เหรอ ของคุณอะไร คุณเบนนะครับ โอ้ย พี่เบน โอ้ยมีเสื้อขายด้วย โอ้ 2,000 เลยเหรอพี่ ขายแพงแพง โอ้ เฮ้ย นี่ไงหุ่นไล่กา200ว่ะ โอ้ โอเค โอเค อ๋อ นี่ไงทุกคนถ้ำอยู่ตรงนี้ว่ะ โอ้ยไกลเรื่องนั้นเนี่ย โอเคป่ะ ไปครับ นี่ไงเข้า map ได้แล้ว โอ้ย นี่ไง ผมจำได้ ผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วมันเข้าไม่ได้นะ ตอนนี้เข้าได้แล้ว อุ้ย เป็นด่านใหม่ด้วยนะครับเนี่ย อะไรวะเนี่ย นี่ เฮ้ย บ้าจริง กลับไปซะ กลับไปซะ กลับได้ไงครับ ผมมาแล้ว อะไรต่อ ชาวนาผู้อ่อนแอ กลับไปซะมึง เอาทั้งนั้นเชียวอะไรวะเนี่ย มีสาวมาด้วยเหรอ เอ๊ะสาวมีสาวมาว่ะใครวะนั่น ว้ายมัน คุณคีระสาวแก่โธ่ เดี๋ยวก่อนนะ monster อยู่ที่ไหน monster ไหนวะกูก็งงนะเนี่ย โอ้กูนึกว่าสาว <laughs> สาวแก่นี่ก็ถูกใช่ไหมนี่ ฉันกับมาร์ค เคลียร์ เรื่องนั้นบนสุดแล้วอ๋อหมายถึงจัดการพวก monster แถวบนสุดแล้วแต่ดูเหมือนว่าจะยังมีอยู่นะเนี่ย มีตำนานเก่าแก่เกี่ยวกับคำสาปบาง อย่างนะ ที่ ต้องการแสดงตนอย่างต่อเนื่องอ๋อเนื่องจากมันมาเรื่อยๆนั่นเองครับฉันชื่อคีรานะ ในกรณีนี้ คุณจะเข้าถึง แค่อ๋อเฉพาะเขตดินเท่านั้นเขตธรรมดานี่แสดงว่ามีหลายเขตนะเนี่ยโถอ๋อแกมาแนะนำนั่นเองครับ ลิฟต์ตรงนั้นใช้งานได้เพียงหนึ่งชั้นเท่านั้นน่าจะตรงนี้มั้งนี่ นี่ถูกต้องด้วยว่ะเฮ้ยโอ้ยคุณกีฬาผมรู้ก่อนคุณนี่ นี่ไงยังไงต่อครับพี่ละจัง จากนั้นคุณต้องเดินลงไป หาก คุณลงลึกพอ อ๋อคุณสามารถไปที่ชั้นอื่นต่อได้เลยอ๋อเราต้องลงไปเรื่อยๆนะดูทรงถ้าอยากไปที่อื่นนะครับที่นั่นมีแร่แล้วก็อัญมณีมากมายเลย ถ้าคุณอย่าลืมนะว่าที่นี่มีสัตว์ประหลาดด้วยอ้าวไอ้มาร์คมันบอกว่าไม่มีไม่ใช่เหรอ <laughs> เฮ้ยมาร์คซักกระเบิกหลอกกูแล้วมึง ยังไงต่อคีระ อะไรวะเนี่ย อ๋อ เอาดาบนี่ไปเพื่อป้องกันตัวเฮ้ยเธอเอาดาบให้เราด้วยว่ะ โอ้จริงๆผมก็มีดาบอยู่นึงนะคุณคีระ <laughs> ระวังด้วยแล้วก็ขอให้โชคดีครับเกว่างั้น อ้าวแล้วก็เดินไปซะงั้นเชียว ไปครับทุกคนอย่ารีรอ อ๋อเหมือนมีอะไรสักอย่างมาเหมือนมี quest นะครับไปนะครับมารีรอไม่อ่านไม่เอ่ยมันแล้ว <laughs> มา โอ้นี่ก็คือถ้ำที่เรา มาชิมิเราก็ต้องใช้ขวานหน้าไม้เรา เฮ้ยไม่เห็นได้เลยว่ะ เฮ้ยหรือว่าใช้นี่วะ ใช่ไหม โอ้ใช้นี่ตีว่ะ ยังไงล่ะ มีแต่หินในเราเอ้ยทุกคน ตีนี่เหรอ โอ้นี่ไงใช่ด้วยนี่ไงได้แร่มาว่ะ แร่บอลนะครับแร่ แร่ทอง มันมีทองแดงใช่ไหมโอ้ใช่ใช่แร่บอล ตีจนหมดเออนี่ไงอ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเราต้องลงไปเรื่อยๆโดยการตรงนี้นะนี่ไง อ๋อโอเค นี่ไงเราต้องขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ ถ้ำที่ซ่อนอยู่นั่นเองครับทุกคนนะอ๋ออย่างนี้นี่เอง monster หนอนอ่ะเจอกูหน่อยดิ โอ้ เจอกูหน่อยดิโอ้ย monster ก็ไม่เท่าไหร่เนี่ย เขาโหดกว่านี้ไม่ได้เหรอนี่ไงลงไปได้แล้วว่ะแต่เราจะเพิ่งลงไปนะเราเอาแร่ก่อนแล้วกันแต่ดูเหมือนว่าจะมีแค่แร่เดียวนะจากที่ผมดูนะ นี่ กินไม่ได้ด้วยป่ะกลับดีกว่า พระเอกหมดแรงแล้วครับทุกคนเลย นี่ กลับทีเดียวได้ป่ะ ได้ไหมดูดิ อ๋อได้นี่หว่าโอเคไปครับ อ๋อทางออกจากถ้ำอยู่ตรงนี้ไอ้บ้าเอ๋ย ไงทุกคนผมออกจากถ้ำได้แล้วว่ะโอ้ทีนี้ก็กลับบ้านนะกลับบ้านนอนดีกว่าเว้ย <laughs> ไหนนี่ชื่อปาโบนะครับมาดูที่มันจะคุยกับอะไรกับเราเนี่ย มันบอกว่าอาจจะดี ไปกว่า นี่นะ ไร่ของคุณเนี่ยถ้าคุณไปหา ช่างอย่างผมเหรออ๋อเป็นช่างตีเหล็กนะครับ ข่าวลือที่ว่าเมืองนี้อาจจะมี อะไรสักอย่างนะเอิร์ธอะไรสักอย่างนะครับอยู่นะ นี่อ๋ออาจจะมีของลับอยู่นะครับนี่นั่นหมายความว่า ฉันเลยมาที่นี่เพื่อบอกคุณไงล่ะ ขณะที่คุณขุดคุณจะเจอแร่ นี่แล้วก็มันมีประโยชน์มันไม่มีประโยชน์อะไรเนี่ยคุณ อาจจะกำลังคิดว่าจะทำยังไงกับมัน คุณสามารถเปลี่ยนแร่นั้นเป็นแท่งได้นะอ๋อก็คือน่าจะเอาไปให้มันเนาะเมื่อกี้เราเอาไปขายมาแล้ว <laughs> นี่ โอเคนี่ไงเอาไปอัปเกรดถูกด้วยนะครับทุกคนนะแน่เมื่อกี้ นี่โดยมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะอีฮีอ๋อมันมาโฆษณานะก็คือขุดแร่แล้วก็เอาไปสร้างสิ่งประดิษฐ์กับมันนะครับมันมีเตาเผา นี่ไง นี่เหมือนเอานามบัตรให้เราอ่ะ อ๋อนี่ไงฉันต้องการ ของแร่5ชิ้น คุณจะใช้ถ่าน1ก้อนในการจุดเตาหลอมอ่ะ เราก็ออกับมันไปก่อนแล้วกันนะ ใช่ คุณว่าคุณพร้อมแล้วหรือยังล่ะ เออพร้อมนี่งึกหัวจะเนี่ย <laughs> เอาไปแล้วเหรอ อ๋อเราต้องทำเตาเผานะครับเนี่ย แต่ว่าถ้าอยากให้มันทำให้ก็เรียกมันได้นะครับเพราะว่าในบ้านไม่ต้องทำของไว้ในบ้านนะจะเข้ามาในบ้านเสียเวลานะครับวางไว้แถวนี้เลยได้ปะเนี่ย โอเคนี่ไงครับ เตาหลอมนะใช่ไหม น่าจะใช่นะครับครับเตาหลอม นี่ไงโอ้ โอ้ถูกต้องด้วยนะครับทุกคนนี่ไงต้องใช้ บอนออยนะครับ20ชิ้นนะครับแต่เราไปขายหมดแล้วโอ้ยบ้าเอ้ย <laughs> quest ต่อไปครับเราต้องไปหาของอย่างว่านะครับแล้วก็ต้องลงไปเอาแร่ น่าจะต้องไปลงไปเอาแร่เนาะใช่ไหม นี่ quest ต่อไปก็คือ ต้อง craft เตาหลอมนะแล้วก็ลงไปที่ชั้น5ของเหมืองให้ได้นะครับ quest มันเนาะโอเคครับก็ประมาณนี้ก่อนละกันสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมนี่เดี๋ยวจะมาบ่อยๆนะครับสวัสดี เสียงหาย